ค่ะ มาเบิ่งดอกมะม่วง เขาเริ่มบาน บานหลายแล้วเนาะนะคะเนาะ ตอนยายใสถ่ายอันคลิปที่ผ่านมานี่ เขายังบ่บานนะคะเนาะ นี่บาน บานเต็มที่นะคะ เดี๋ยวเขาก็บานเต็มที่แล้วเขาก็จะออกเป็นลูกนะคะเนาะ ออกลูกนะคะเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะออกเป็นลูกน้อยๆออกมา อันนี้เป็นช่วงบาน บานเต็มที่นะคะ ไปเบิ่งใกล้ๆเนาะค่ะเนาะ เนาะ ดอกเขานั่น จักหน่อยดอกเขาหล่น หน่วยเขาก็จะออกมาเนาะค่ะเนาะ ต้นใหญ่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ต้นแบบพอดี บ่น้อยบ่ใหญ่เกินไปพอดีเนาะค่ะเนาะ บักม่วงบ้านยายใสนี่นะคะ ยายใสถ่ายให้เบิ่งลักษณะแบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ออกดอกบานเต็มที่พร้อมที่จะออกลูกแล้วนะคะ หอมหอมค่ะ ปีนี้ก็ขอให้ดก ภาวนาให้ดกนะ ปีที่แล้วบ่ดกค่ะ ปีนี้น่ะ ดอกงามงามหอมหุยๆเนาะค่ะเนาะ อืม ปีนี้ดอกเยอะมาก สิพาถ่ายให้เบิ่งคักๆเนาะค่ะเนาะ ยายใสสิยับไปไกลๆ ถ่ายให้เบิ่งรัศมีต้นของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่รัศมีต้นของเพิ่นสิเป็นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ พุ่มบ่สูงเกินไปค่ะ เพราะยายใสห่านลงมาเนาะค่ะเนาะ สูงหลายก็ไปนั่นสายไฟเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็เลยอยู่ นี่ค่ะ ทรงพุ่มของกระต้นบักม่วงยายใสนี่สิน่าฮักน่าฮักเนาะค่ะเนาะ บ่แหละ บ่ได้สูงชะลูดเหมือนของคนอื่น เพราะว่ายายใสสิตัดแต่งให้เขาเป็นพุ่ม พุ่มที่สวยงามเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ถ้าเบิ่งทางหน้าบ้านสิงามอยู่ค่ะ เพราะว่าดอกหลาย ทางนี้ดอกบ่หลาย ทางหน้าบ้านดอกหลายค่ะ ถ่ายมาให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ความคืบหน้า อัปเดตความคืบหน้าของต้น ของดอกมะม่วงค่ะ ถ้าออกดอก เอ้ย ถ้าออกหน่วยยามใดยายใสสิถ่ายให้มาเบิ่งอีก ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ สวัสดีค่ะ